คุณผู้ชมครับพร้อมหรือยังครับสำหรับอาหารจากทีมเชฟเยาวชนหญิงที่ไปแข่งขันนะฮะ title ชื่อว่า The International Young Chef Challenge 2013 ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ต้องบอกโอ้โหขับเคี่ยวกับทีมเชฟจาก 19 ประเทศทั่วโลก จนกวาดรางวัลมาถึง 4 รางวัลนะฮะเชื่อว่าทีมพิธีกรของเราฉันอยากจะชิมแล้วเย็นๆขอพูดให้เสร็จกันสิอยากจะชิมฝีมือนะฮะจากเชฟเยาวชนระดับโลกนะฮะดูซิว่าจะเป็นยังไงขอต้อนรับทีมเชฟเยาวชนหญิงครับ
เร็ว เร็วเร็ว
มาเสิร์ฟเลยฮะเสิร์ฟเลยนี่
สาวๆหมดเลย
โอ้โห น่าอิจฉาทุกคนจะได้ชิม
โอ้เอาเนี่ยวันนี้ทำไมไม่มานั่งอ่ะ
หอม อุ้ยน่าทาน
แหม
อุ้ยน่าทานอ่ะ
นี่
ชิมด้วยชิมด้วย
อ๋อชิมอยู่แล้วฮะไม่ต้องบอก
เอ
นี่
อนี่อาหารหน้าตาดีมาก
ถามที่เมนูมีอะไรบ้างวอดอ
มีอะไรบ้างคะ
นี่
วอดอถามสิ
ต้องบอกนะฮะว่า
อันนี้เหมือนกันหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เหมือนกันหมดค่ะ โดยเมนูของเราจะมีด้วยกัน3 part นะคะ โดยจะเป็น
อ๋อ
present เป็นอาหารไทยเพื่อไปแข่งในระดับนานาชาติค่ะ
ค่ะ
ตัวแรกจะเป็นสลัดปูค่ะสลัดปูครีมชีสนะคะ
ครับ
แล้วก็
ครับ
ค่ะ
เป็น terrine น้ำยำตัวนี้ค่ะ
อันไหนสลัดปูคะ สลัดปู
วันนี้
สลัดปูครีม
ครีมชีส
สลัดปูชิม
ชีสค่ะต่อไปเป็น
ไหนลองชิมสิ
terrine ยำทะเลค่ะ
terrine เป็นไงเป็นไง
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น apple celery สลัดค่ะ
โอ้โหอร่อยไหมฮะ
ตัวซอสก็จะเป็นซอสแบบคล้ายๆยำถั่วพูนะคะ
แจ๊ค
บอสนี่ เงินเดือนจะออกแล้วนี่
แหมเขา love กันจริงๆ
นี่
เขา love กันจริง
สลัดปูครับผม
อร่อยมาก
เป็นไงบอส
ๆอร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยสุด
อร่อย ผม
อร่อยมาก
ขอจานบอสนะ
เอาละเอาเลยเอาเลย
ๆอร่อยมาก
เอาเลยเอาเลย
พิธีกรครับคุณทานเสร็จเมื่อไหร่มาร่วมแจมทำงานกันหน่อยนะฮะ
ไม่เอาแต่ตามมาก็กลับไป
คือต้องขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทำไปก่อนแล้วกัน อร่อยนะ
เห็นว่าการแข่งขันเนี่ยที่ไปแข่งกันที่โซลเนี่ยนะคว้ามาถึง4รางวัลมีรางวัลอะไรบ้างนะ4รางวัลด้วยกันเนี่ย
นะคะก็ จะมีเราแข่งเป็น 2 ประเภทใช่ไหมคะจะมีเป็น
ครับ
cold display แล้วก็เป็น
ครับ
hot cooking นะคะ ก็คือ cold display จะเป็นอาหารที่อาหารจริง ๆ ที่เคลือบด้วยเจลาติน
ครับ
แล้วส่วน hot cooking ก็คือเราทำจริงทั้งหมด 70 portion
ครับ
ใช้เวลาทำ5 ชั่วโมงค่ะ
โอ้โห5 ชั่วโมงด้วยกัน
ขอแจ้งหน่อยฮะ
อะไรฮะ
ไอ้แจ็คตะกะมากไม่กินหมดจาน
จะกินหมดแล้วเหรอ
เขาให้กินหน่อมแนมสวยๆตาย
ชิม
ไอ้แจ็คตะกะมากอะ
แล้ว
โอ้
ชิม
โอ้ย
แจ็คก็ให้คุณธัญญาคุณมายุราเชิญนะฮะหยุดนะฮะหยุดนะฮะ
เอาไม่ไปด้วยกันเหรอ
ผมว่ามาช่วยผมทำงานนิดหนึ่งนะฮะเหรียญทองประเภทอาหารเคลือบเจลาติน1เหรียญเงินอาหารร้อนปรุงสดนะฮะ1เหรียญเงินอาหารเย็นคะแนนสูงสุดอันดับโลก1เหรียญทองแดงคะแนนสูงสุดประเภทอาหารร้อน
ขอชิมเดี๋ยวจะต้องคอมเมนต์ อร่อยมาก
1เหรียญเงินคะแนนสูงสุดอันดับ 2 ของโลกนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆนะ
ได้หลาย
ตื่นเต้นไหมเวลาที่เราต้องไปแข่งกับประเทศอื่นๆนะ
ตื่นเต้นค่ะ แต่เราได้กำลังใจดีจากเชฟ อันนี้คือเชฟวิลแมนนะคะคือเป็น
ครับ สวัสดีครับ
หัวหน้าทีมของเราแล้วก็เป็นหัวหน้าของ Academy Thailand Culinary Academy ที่ส่งพวกเราไปแข่ง
ครับ
ค่ะเอ๊ะแล้วที่ทราบมาคือเราแพ้ฮ่องกงแค่ไม่กี่คะแนนใช่ไหมคะ แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็อะไรที่ทำให้เราแพ้เขา พอจะทราบไหมคะ
ก็รู้สึกดีใจเออไม่ถึงกับดีใจเขาเรียกว่าเหมือนกับไม่ได้เสียใจแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแบบเสียดายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะพวกเราทั้งห้า
เดี๋ยวนะขอแป๊บหนึ่งนะคะโต๊ะเบาๆหน่อย
เบาๆหน่อย อะไรเกิดอะไรขึ้น
แจ็คไล่ทุกคนไปแล้วแจ็คกินของทุกคนหมด
มานี่เลยมานี่เลยแจ็คมดดำมานี่เลย
มานี่
พอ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 
ทานเป็นแบบของน่ารักน่ารักกรุบกริบ
นี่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 
ต่อแล้วยังไงต่อนะคะ
ค่ะ ด้วยความที่ทุกคนแบบได้ทำกันเต็มที่แต่อาจจะขาดแค่แบบ เราอาจจะซ้อมกันเหมือนกับไม่ได้เหมือนซ้อมซ้อมเต็มที่นะคะ แต่แค่เราอาจจะขาดแบบว่าเขาเรียกอะไรอะวัตถุดิบในการฝึกซ้อมขาดงบประมาณอ่ะเราอาจจะแบบงบประมาณไม่เพียงพอในการฝึกซ้อมเนี่ยค่ะบางครั้งแบบเราก็ซื้อของอย่างอื่นมาใช้แทน เพราะว่าด้วยความที่งบเราแบบต้อง save สำหรับมาใช้จ่ายจริงที่โน่นด้วยค่ะ บางครั้งก็แบบซ้อม service แบบซ้อมเสิร์ฟอย่างเงี้ยค่ะ ก็ซ้อมลม แค่แบบเอาวางอันนี้ step นี้ step นี้ทุกคนทำหน้าที่พร้อมกันหมด
ต้องแบบ safe
ใช่ค่ะเพราะว่า save เพราะว่าแบบเชฟต้องหาเงินมาช่วยใน academy
งานนี้
เพราะว่านอกจากประเทศเราแล้วแบบหลังจากเนี้ยน้องๆก็จะมีอีกทีมหนึ่งเพราะต้องใช้เงินจำนวนมาก
เดี๋ยวถามคุณบูแมนดีกว่ากว่าจะฟอร์มทีมได้เนี่ย มีการคัดเลือกยากไหมต้องผ่านด่านหินยังไงบ้าง
คือหลายวิธีการนะครับ คือจากสนามภายในประเทศนะครับ เขาจะมีจะแข่งขันเองเราจะเลือกจากที่นู่น หรือมาจากหรือไปตามหาวิทยาลัยต่างๆนะฮะ
ครับ
ไปคัดตัวที่เก่งๆที่สุดแล้วเข้ามาแข่ง
ครับ
ชุดนี้จริงๆเคยเข้าสนามมาแล้วประมาณสัก4-5สนามไปแล้วคือดีที่สุดของดีที่สุดละที่ดึงออกมาแข่งที่ครับ
best ที่สุดแล้ว
แต่ best ที่สุดเพราะครั้งนี้ที่แข่งขันที่เกาหลี เขาเชิญเฉพาะ10 19 20 ทีมนะครับ
ครับ
ดีที่สุดของโลก
ต้องบอกว่า
ไม่ใช่ใครจะแข่งได้
เมืองไทยเรากำลังจะเป็นเมืองศูนย์กลางอาหารเนี่ยแน่นอนเราจะต้องการทรัพยากรอย่างนี้เยอะมากๆจริงๆนี่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะช่วยโปรโมทให้คนไทยเนี่ยให้รู้ว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นแหล่งอาหารจริงๆวันนี้ก็ชนะกันมาแล้ว
จำเป็นมาก
เออ
ครับ
คราวหน้าจะไปแข่งที่ไหนกันอีกครับ คุณเอก
ครับผมที่ผ่านมาเพิ่งกลับมาหลังเกาหลีนะครับ เราพักที่เมืองไทยวันหนึ่ง
ครับ
ไปแข่งที่เซี่ยงไฮ้ต่อเพิ่งกลับมาเมื่อวันซืนนี้เองครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับผล
ผลที่ได้นะครับเราได้1เหรียญทอง 11 เหรียญเงิน 9เหรียญ
โอ้โห เนี่ยแหละฮะกำลังจะตอบโจทย์ว่าประเทศไทยกำลังจะเป็นครัวของโลกเนี่ยแหละฮะ
นี่
จริงๆ
อายุ10กว่าขวบ
10กว่าขวบหมดเลย
เก่งมาก
20กว่าบางคนนะ
มองหน้ากันตกใจ
10 กว่าขวบหน้าเขาเด็กนะ
จริงๆแต่แบบขอแบบแต่ที่สำคัญเห็นแล้วคืออะไรรู้ไหม
อะไร
ไปทำแบบเมื่อก่อนเราจะเรียกสัตว์ fusion food fusion food แต่นี่เขาเอาอาหารไทยไปทำเป็นฟิวชั่นขึ้นมาได้ แล้วเขาไปชนะนี่เลอค่ามากๆฮะ
ฟิวชั่นคืออะไร
ฟิวชั่นคืออาหารหลากหลายแนวมาผสมกัน
วันนี้
ทำให้
ขอบคุณจริง ๆ นะ ขอบคุณที่แบบว่าทำให้อาหารไทยจะดังไประดับโลกจริงๆ
เราก็ขอเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับทุกท่านนะคะ
ครับ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพักกันแป๊บนึงคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้า